ดวงวันพุธที่ 19 มิถุนายนค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันพุธค่ะ วันนี้จะมีความมุ่งมั่นปรารถนามากๆเลยนะคะ ที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ เราก็เลยกระโจนเข้าไปหาทั้งโอกาสค่ะ หรือว่าแม้แต่ไม่มีโอกาสอะเราก็เข้าไปขอโอกาสจากเขา ซึ่งมันจะเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้เราอะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เราจะเป็นคนที่เรามองภาพไว้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้แน่นอนค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะกำลังคิดว่าจะเอาเงินเก็บอะไปซื้อของที่เราอยากได้มากๆชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วเราก็เก็บเงินมานานมากๆ เราก็เลยเลือกนานหน่อยค่ะว่าเราจะซื้อยังไงดี ซื้อกับเจ้าไหนดี ยี่ห้อไหนดีค่ะ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็อยากที่จะใช้นานๆ ใช้ให้คุ้ม แล้วก็มีการรับประกันดีๆค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ อยากที่จะทำงานใหม่ อยากที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ที่เราจะเอาเวลาว่างของเรา หรือว่าเวลาที่เราอยู่บ้านเฉยๆอะค่ะ มาทำสิ่งนี้ได้ ให้มันเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ช่วงแรกๆนะคะ เราอาจจะต้องเข้าไปทำฟรี หรือว่าขอเขาศึกษาเรียนรู้ก่อนค่ะ ทำโดยที่ยังไม่ได้รับค่าจ้าง ไม่ได้รับเงินเดือนก่อน เป็นการเก็บโปรไฟล์ เก็บประสบการณ์ไปก่อนค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คิดอยากที่จะทำโปรเจกต์ใหม่ ทำงานใหม่ๆค่ะ อยากที่จะเข้าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ เพิ่มโปรไฟล์ให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็มีคนที่เขาพร้อมที่จะให้โอกาสเราด้วยนะคะ แค่เราไปพูดคุยกับเขานิดนึงว่าเราพร้อมแล้วนะที่จะรับงานนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำมันออกมาได้อย่างประสบความสำเร็จดีมากค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อยากที่จะให้วันนี้เป็นวันชิลๆสบายๆปล่อยจอยค่ะ แต่มันก็จะมีเรื่องที่เรากังวลนิดนึงค่ะ เพราะว่าในเรื่องงานมันยังไม่ได้สำเร็จเรียบร้อยตามที่เราวางแผนไว้ค่ะ มันยังมีเรื่องต้องรอคำตอบ รอการตอบกลับอยู่ ก็เลยยังมีความสุขแต่ว่าสุขไม่สุดค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ มีการเดินทางนะคะ ไปพูดคุยติดต่องาน ไปทำงาน ไป present งาน หรือว่าไป present สินค้าให้ลูกค้าก็ได้ หรือว่าไปบรรยายก็ได้ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคำพูดขึ้นมา ซึ่งก็จะเรียบร้อยราบรื่นดีค่ะ เพราะว่ามีคนช่วยเหลือตลอดทางเลย แล้วก็มีคนที่เขาจะมา support เราสนับสนุนเราทำให้เราไม่เหนื่อยค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ อย่าเผลอไปใช้คำพูดอะไรที่ทำให้คนฟังเขารู้สึกเสียใจนะคะ ทั้งๆที่บางทีเราก็หวังดีแหละ อยากที่จะให้เขารู้ถึงจุดอ่อนตรงนี้ หรือว่าอยากที่จะให้เขาพัฒนามากขึ้น แต่ว่าเขาฟังแล้วเขาอาจจะรับไม่ได้ หรือว่าเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะรับฟังในตอนนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหากันเปล่าๆ ขุ่นเคืองข้องใจกันเปล่าๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยู่เงียบๆสงบปากสงบคำไว้ดีกว่าค่ะ